ครับสบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี เมิร์ดสู่คู่สุคนเนาะสู่หมองสุบอน พบพ้อกันตอน ค่ำๆพี่น้อง บรรยากาศหนาวแห้งเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ เอาก็ขึ้นมาแต่หนองพี่น้องเอ้ย สอนกุ้งพี่น้องนี่ เมนูเฮาสิก้อยกุ้งสู่ สู่พี่สู่น้องกินมื้อนี้พี่น้อง กุ้งฝอยพี่น้อง หลายๆเติบเอาลงหนองเขาสอนกุ้ง หอมมาใส่ก็มีผักบัวกับหอมป้อพี่น้อง เดี๋ยวทาเบิ่งตอนตอนปรุงเด้อพี่น้อง ใส่ผักกอกมะกอกพี่น้องรอแล้วมะกอก
นี่ ใส่ยังมะกอกนะ
ใส่มะกอกคั่นกุ้งพี่น้องเอ้ย
จะคือบ่กันนะ หนาวว่ะ
บ่มือเปื้อน มันคือเก่า
หนาวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหู
หนาวโพดโพพี่น้อง
โพดโพมื้อนี้
หนาวสั่นอยู่กับกับ
ฮ้อนสองมื้อหนาวแหละ
สังเกตเบิ่ง สังเกตโฟกัสใส่เสื้อแขนยาวพี่น้องเอ้ย
ใส่สุดหล่อโลด
หนาวแห้งเลยบ่ได้เว้าอ๋ออืมมันสิกิน มันสิสะบั้นอาบน้ำก็จะบ่อยากได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อาบอยู่บ่
อาบอยู่เนาะพี่น้อง
อืมบ่
หนาวแห้งๆก้อยกุ้งนำกันพี่น้องเด้อ
อืม
พอแล้วเนาะสามหมาก
บ่ อืมพอแล้ว
ได้อยู่บ่
เจ้าก็ซิมเบิ่งเฮ้ย ปรุง
ชิมตอนนี้ไผสิกล้าชิมเนาะ
บ่บัดปรุงแล้วซิมเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
อืม ว่าอะไรชิมหมดพี่น้อง
ปลาซิวเฮาได้หน่อยหนึงนี่ เอาไว้กู้กิน
สอนสอนมันต้องสอนขึ้นมา โฟกัสใส่ก่อนพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงก่อน
บ่าวผู้ไทยไปสอนท่าลมหนาว ค่ำเพนว่าลงไปสอนเพิ่นว่าหนาวติเพิ่น
พอ
เอออีหยังน่ะนะ
สิ แป้งนัวพี่น้อง
เครื่องนัว เดี๋ยวว่าใส่พอ
หมักพริก
อย่าใส่หลายอู้อุ้ยหมกพริกป่นหมกพริกอันบดซ้ำ
ข้าวคั่วพี่น้องบด
บ่แม่นว่าย้านบดแต่ย้านเผ็ด
มีแต่หอมๆเท่านั้นครับ ใส่ข้าวคั่วเฮาก่อนพี่น้องนี่
ข้าวคั่วหลายลูกก็บ่เป็นหยังข้าวคั่วน่ะ
อืม สองช้อนตะกี้ พอ แค่นี้พอแล้วพี่น้อง
พอแล้วบ่
พอแล้วใส่เกลือนิดนึงบ่
ใส่อยู่บ่ใส่ปลาแดกอันนั้นพุ่นปลาแดกตวงพุ่นเฮ้ย
สิใส่ป่ะ
ปลาแดกตวงเด้ในกระปุกน่ะ
นี่นะ
เออ
ใส่ไปดวงตวงมันสิไปกินบ่
เนี่ยก็ใส่ปลาแดกสดซะกะ
ใส่เคยใส่ไปดอกตวง
จักแล้วลองเบิ่งคันบ่แซ่บก็ใส่ปลาแดกสดอีกเนาะพี่น้องเนาะ พอ มันหวานปลาแดกอันนี้
อืม
โอ้ยหนาวเด้พี่น้องเอ้ยคือมาสั่นแดดๆพู้
พอแล้วพี่น้องพอแล้ว
คนคนคน
นี่พี่น้องสีสันมัน
เออสีสันสีสันบ่ทันได้
หอมห่อยๆแล้วอ้าว
ผู้เหี่ยนำเลยเห็นว่าได้หลายกะ
กุ้งกุ้งเต้นออกพี่น้องเอ้ยมันหลายพอมันเต้นออก
สมชื่อว่ากุ้งเต้นอีหลีเต้น
เหนียวตุ้ยๆพี่น้องเอ้ย
พอแล้วบ่ส่ำนี้
พอพอ
พอยังผักหอมยังบ่ใส่ใส่นี่ก็
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยส่ำนี้ก็
อืม
อยากเลยเนาะ
เพิ่นเฮ็ดแล้วแซ่บเบิดคันเมียเฮ็ดแล้วตีอยู่เบิดปีพี่น้องเอ้ย
หอมห่อยๆหอมห่อยๆนี่นี่
อืม
หอมเฮาพี่น้องใส่ลงเคียงหนึ่งโลดพี่น้องเอ้ย
เคียงก็ใส่บ่
นี่ครับ ใส่หลายจังแซ่บพี่น้องนี่หอมเฮา
ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่น้อยแซ่บน้อยพี่น้อง
อืม ปาดครึ่งกระซ้ำไว้สิกินหมดบาดนี้
แบ่งชาวบ้านก็ได้เนาะพี่น้อง
อืมโธ่
แบ่งป้ายังสิให้ป้าอยู่ ป้าบูนยังให้ไปบูนอยู่
เยือดป้าน่ะกินข้าวแล้วบ่แล้ว
กินแล้ว
อืม มันหนาว
กินไว้แท้ น้าเพิ่นนอนแล้ว
คนแห้งหลายกูว่า
เพิ่นกินแล้วแหละ
มันแห้งสอนยากอยู่คนแห้งกินแล้วบ่แล้วไปนอนบ่ไปเบิ่งหนังไผมันแหละ
พอพอพี่น้องนี่พี่น้อง
นี่ซีมมึงดู
พอป่ะนี่พอแล้ว
ซีมซีมซีม
พอพอพอ เสร็จเรียบร้อยเมนูครับพี่น้อง ก้อยกุ้งใส่มะกอกพี่น้องแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ย มีส้มผัก กาดหินแล้วก็มี อ่อมกบพี่น้อง แซ่บๆนำบ่าวภูไทผักหลายอย่างมีผัก ยอดตูม ผักกะเม็กมื้อผักผักกะเม็กแล้วก็มีผักกาด ก็มีผักชีลาวพี่น้องผักหอมป้อก็มีผักบัวก็บ่ผักบัวก็มีพี่น้อง แซ่บๆนำกันเด้อสู่ผู้สู่คน
ไม่รู้เลย เอาเลยพี่น้อง กินข้าวแลงกันพี่น้อง กินกุ้งเต้นกินแล้วก็เต้น นี่ของแห้ง ปล่อยเลยเด้อหนาวไว้ ปิดประตูไว้พี่น้องหนาว หนาวแห้ง
ยับไปยับไปยับไป ยับไปเลยยับไปเลยยับไปเลย ยับไปเลยยับไปเลย จากตูนหิวแห้งพี่น้องเอ้ย
หิวแห้งคู่มืออันละ
เรียนว่าบ่หิวแห้ง สบายดีพี่น้อง
แซ่บเนาะ
สบายสบายดีอีกรอบหนึงพี่น้อง
แซ่บเลย
ก้อยกุ้งพี่น้องใส่มะกอกแล้วก็มีอ่อมกบของปลาบูน ก็มีสมผักกาด ผักหลายอย่างพี่น้อง ผักอิหยังนี่เออผักสะเม็ก
พักสมัย
บ่
อืม
ผักขะเม็ก
พักสมัย
อ๋อพี่น้องคำใหญ่ๆมากินนำกัน บ่าวไทยเด้อพี่น้อง แซ่บ เอาก่อน
ไงอ่ะ พริก
พี่น้อง พริก ลูกโดดพี่น้อง จักจักโดดหนึ่งพอ มันสิพอเสียกระเพาะ บ่ละเสียกระเพาะพอแพ้กระเพาะ คักเนาะ ก็บ่ได้กินเฮิงเนาะมันแซ่บบ่ก้อยกุ้ง
แม่น ไปสอนบ้านน่ะซะการ์ตูนบ่ได้พ่อโตอยากขึ้นมา ได้สองสามโต เอาแล้วบ่ได้พ่อโตเด้อพี่น้องสิว่า อันนี้สอนน้องตัวเอง
บ่าวไทยสอนผู้เดียวมื้อนี้ หนาวอีหลีพี่น้องเอ้ย สอนถอยหลังเอาจังมาน
อืมแกงกบแกงปลา
ลมมืดบ่
อืม กระปูเนาะ
เผ็ด
อืมกินคำเดียวเผ็ดล่ะ เผ็ดก็บ่ขึ้นน้ำหนักอ่ะ
ผักก็หลายอย่าง
บ่แม่นเผ็ดดอกพากันกระเพาะบ่ดีกินเผ็ดก็บ่ได้น้อย ตะกี้เป็นตะบ้าผู้ไทยมันเช้าการ์ตูนก็เป็นนำกัน
มันมีแต่มะกอกบ่เนาะพี่น้องวะ
เอามากอกมาโชว์ กุ้งก็ไม่รู้
ฟังครับแซ่บ เข้ากันบัง มันออกมันๆเนาะ
อืม ยิ่งแก่ยิ่งมัน พัก พักอันนี้ก็แซ่บคือกัน
ที่เราเนาะ
มันก็ป่นปลาคอปลาซีลาว
ขาดผักอันหนึ่ง
ผักอะไร
ผักกระเดา
มันบ่มีเนาะ
อืม บ่ได้เมื่อบ้านพี่น้อง
บ้านเช้ากับบุญบ่มี
บ้านว่า บ้านว่าไทยบ่อึด
ผักสไลด์นะ บ่ได้เก็บมา
อืม
ข้าวจะหนาว มาเหลือกุ้งกับค่ำแล้ว
อืม บางพี่น้อง เป็นไรวะ เบิ่งพี่น้อง
มาแล้ว
บางพี่น้องกัน พี่น้องว่าจักอิหยังดึงยั่วๆยั่วๆอยู่ ปวดโพดดึงกันได้ฮะเป็นอะไรวะเอามาหัง
เอาไป
กินยากเลย มากินฮะ
เตรียมก่อน
อืม ดึงยากยากอยู่ ขั้นกับขั้นโพดโพ
แข่งขันนี่กินแต่ตี อากาศจะเปลี่ยน หอม ใช้จองเป็นที่มาก็แล้ว
อืม
จองเป็น
อิหยัง
ไม่ใช่เป็นมันเป็นเช้า
โอ้ยมันหมดละ
มาละ
มันสิหมดละ
นี่ก็เพชรมา มันกินมะพริกอยู่ ฟ้าวกินกุ้งเต้นเดี๋ยวก่อนลูกคนนี้กินพี่น้อง คลอดลูกกับเขาเป็นคลั่มได้อย่าง
กินแต่ เขาไว้เกลือพี่น้อง
กินหมดหน่อย ตัวแท้
โอ้โห เงาะเลย เรากินเนาะ โอ้โห เผ็ดพี่น้องเผ็ดแห้ง อ่ะไม่เคยเห็นเผ็ดป่านนี้
เอาเช็ดต้องมาพริก
แม่นบ่ ไว้เลยพี่น้อง
สมพักกับพ่อแห้ง มาพริกอีก กับพ่อเจ้า
เราก็เที่ยงกันนะเรื่องวะตอนนี้
บริเทียงบอก
มาดิ
วางดี
เออใครเนาะ ใส่ผักดังคมบ่เนี่ย
ครับ ครับคือ
อืมที่คมๆหน่อย
มันไม่มาของผม มีปลาผม ปลาซีปลาคม
อืม
ปลาคมมันไม่ ถ้าเราคมไม่แซ่บ
แซ่บบ่
ขม
อืม
ขมเลยอะ กับผักชี
คำใหญ่ๆพี่น้องเว้ย
เดี๋ยวมันสิเบิด สองคนกินผัดหลายโหดหลายอย่าง อืมผัก แกะ อยากกินแตะมูบ้านเนี่ยไม่ได้กิน
คือบ่กินเนาะ
เจ้าสอนบ่ได้ แตงกระบอกมากินกับ น้ำ
หลายอย่างเลยปะ
เราเก็บยาพักใจไปใช้น้ำแล้ว
อืม
คนมัน
ลืมผมเนาะ
อืมยาพักใจ
ปวดโป้แท้เนี่ย
กินหมด ไม่ต้องอุ่นหมด
อืมอุ่นเลยแล้ว กินไม่ได้แล้วอุ่น
กินแค่กินเดียว
กินมันตัวกุ้ง
กินซ้ำอิ่มแล้วเอ้ยมันเบิด
เห็นไหม แค่บริกินให้
อิ่มแล้วก็เศร้าแล้วไม่กินปูแตกแค่นั้นแหละ กินลาย นี่กลับหมัก
หึ
กลับมาขอควายโพด
เป็นหยังคิ้ว
บ่คิ้วหรอก
นี่เป็นหยัง
มันเป็นหยัง
มันหอมกระปู อืมอันนี้เราหอมเนาะ หอมใส่กระปูแซ่บ หอมหอม
ปูน้ำนี่มันแซ่บ
หอม มัน
ใส่มือยิบหลดเนาะ
อืม
เรื่องออก นี่ต้องมี กระปู
บ่
อืม ปูแล้วมีแต่กระปูแม่เนาะ
อืม แล้วเหลืองผมจัง
คนใดก็เอาเบิดนะ
อืม
โอ้ยแม่ เดี๋ มามามา
หืม
มัน
มันบ่ เก็บภาพไว้เพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าสบายดี